When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
กำหนดให้ว่า cos เซตาเท่ากับสามส่วนห้านะครับและไซน์เซตาเท่ากับ น้อยกว่าศูนย์ ถามว่าไซน์สองเซตาเป็นเท่าไหร่ cos สองเซตาเป็นเท่าไหร่แทนสองเซตาเป็นเท่าไหร่นะครับ เอามาดูกันนะครับ โจทย์กำหนดให้ว่า cos เซตาเท่าแค่นี้แล้วไซน์เซตาน้อยกว่าศูนย์ อันนี้เราตรวจสอบ quadrant ที่มันอยู่ก่อนนะครับคือ เรียกมาตรวจสอบสิครับว่ามันอยู่ quadrant ไหนเซตา cos เท่าสามส่วนห้าแสดงว่า cos เป็นอะไรลูกเป็นบวกใช่ไหม ถามว่า cos เป็นบวกอยู่อยู่ quadrant ไหนบ้าง หนึ่งกับสี่โอเคนะ แล้วก็ไซน์ที่เป็นลบอยู่ quadrant ไหนบ้าง ไซน์ที่เป็นลบก็คือสามกับสี่ เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องหมายถูกสองอันเนี่ยอยู่อันไหนก็แสดงว่าเซตาอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคไหมครับเรารู้ว่าเซตาอยู่ใน quadrant ที่ ที่สี่ ที่เราพูดอย่างนี้นะทำให้รู้เซตาอยู่ในที่ quadrant ที่สี่ แต่เรามาติดว่าเราไม่รู้ว่าไซน์สองเซตาคือเท่าไหร่ แล้วเราก็ไม่ทราบด้วยว่าไซน์สองเซตาเอาสองออกมาได้ไหม จริงๆแล้วมันออกไม่ได้นะครับดึงออกไม่ได้ เราก็มาดูว่าไซน์ของเซตา คืออะไร ไซน์ของเซตาคืออะไรลูก ไซน์ของเซตาก็คือถ้าเราคิดถึงมันว่าก็คือเซตาบวกเซตาใช่ไหมลูก ไซน์สองไซน์สองเซตานี่คือไซน์เซตาบวกเซตา แต่ไซน์ A บวก B คืออะไรไซน์ A บวก B เรารู้สูตรใช่ไหม ก็คืออะไรลูก ไซน์เซตา cos เซตาบวก cos เซตาไซน์เซตา เนื่องจากไซน์เซตา cos เซตาเหมือนกัน cos เซตาไซน์เซตาเหมือนกัน เพราะเราสรุปว่าไซน์เซตาบวกเซตาคือสองไซน์เซตา cos เซตา อันนี้ก็เราจะได้สูตรว่าไซน์สองเซตาคืออะไร ส่วนมากเราเราจะท่องให้ได้เลยเราไม่ต้องไปย้อนสูตรเก่านะครับเราบอก ไซน์สองเซต้าคือสองไซน์เซต้าคอสเซต้าเลย นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราเขียนสูตรอย่างนี้ได้ เราก็รู้ว่า คอสเซต้าเท่าไหร่เราก็แทนค่าไปก่อน โอเคไหมครับ คอสเซต้าเท่าไหร่ลูก เราดูสิครับคอสเซต้าเท่าไหร่ ตอบกูได้ไหมลูกคอสเซต้าเท่าเท่าไหร่ลูก สามส่วนห้าเพราะโจทย์ให้มา มันก็ติดที่เราจะหาคืออะไรลูก ไซน์เซต้าจริงป่ะ รู้ได้ไซน์สองเซต้าหนึ่งคือสองไซน์เซต้าคอสเซต้าเลยนะ เราก็รู้ว่าคอสเซต้าโจทย์ โจทย์ให้มาเราก็แทนค่าไป เรารู้ว่าคอสเซต้าโจทย์ให้มาใช่ไหมลูกเราก็แทนค่าไป แต่ที่ที่ไซน์เซต้าเรายังไม่รู้เราจะทำไง เราก็ต้องอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างไซน์กับคอสหนูจำได้ไหมลูกไซน์กับคอสสัมพันธ์กันอย่างไรมีอะไรที่สัมพันธ์กันบ้างไซน์กับคอสหนูนึกออกไหมครับว่าไซน์กับคอสมีอะไรสัมพันธ์กันบ้าง หนูไปพลิกดูหนูแสดงว่าหนูไม่ได้อยู่ในสมองเลยไหมลูก พวกนี้หนูต้องเรียนมาเยอะแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ในสมองแล้ว ไซน์คอสสัมพันธ์ก็คือไซน์กำลังสองบวกคอสสองเป็นหนึ่ง ใช่ไหมลูกเริ่มแรกเลยที่วงกลมหนึ่งหน่วยนะ ไซน์สองบวกคอสสองเป็นหนึ่ง โอเคป่ะ เราเลยก็รู้ว่า ถ้าเรารู้คอสเราก็จะหาไซน์ได้ ไปแล้วโอเค เพราะเราจะหาไซน์ได้เราบอกว่า ไซน์สองบวก cos สองเท่ากับหนึ่งถูกไหมลูก เรารู้ cos ไหมรู้ cos แล้วใช่ไหมลูกเราก็จะหาไซน์ได้ เพราะฉะนั้นไซน์กำลังสองเซต้าบวกด้วย cos คือเท่าไหร่ สามส่วนห้าก็เป็นสามส่วนห้ายกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง จริงป่ะ เสร็จแล้วก็ไซน์กำลังสองเซต้าเท่ากับหนึ่งลบ สามส่วนห้ายกกำลังสอง ได้เก้าส่วนยี่สิบห้าใช่ไหมลูก หนึ่งลบเก้าส่วนยี่สิบห้าเสร็จแล้วก็ได้ได้เท่าไหร่นะสิบหกส่วนยี่สิบห้าใช่ป่ะ เพราะไซน์เซต้าเดียวเท่าไหร่ สี่ส่วนห้าแต่อย่าลืมบวกลบด้วย แต่เราจะตอบไซน์เป็นบวกเป็นลบลูกลบเพราะเขาบอกมาให้ว่าไซน์เป็นลบใช่ไหมลูก เราก็ตอบว่าไซน์เนี่ยมีค่าเป็น ลบสี่ส่วนห้า เพราะฉะนั้นเราก็แทนแทนที่ว่าเราค้างไว้เราก็ตอบได้แล้วใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น ไซน์สองเซตามีค่าเท่ากับสอง ไซน์เซตาคอสเซตา เมื่อสร้างนี้เสร็จแล้วก็แทนค่าไปลูกใช่ไหมเป็นอะไรลูก สองคูณด้วยลบสี่ส่วนห้า คูณด้วยสามส่วนห้า ก็ได้เท่าไหร่ลูก ถ้าเรียนคิดไซน์สองเซต้ามาแล้วเนี่ยคิดออกมาแล้วได้มากกว่าหนึ่งเนี่ยแสดงว่าคิดผิดนะครับ เพราะค่าไซน์เนี่ยหรือคอสก็ตามจะอยู่ในช่วงลบหนึ่งกับหนึ่งเสมอ อันนี้เป็นตัวตรวจสอบว่าเราคิดถูกไหมนะ เอาย้อนกลับไปทีลูกย้อนกลับไปทีหนึ่ง ย้อนกลับไปทางทางซ้ายเลยฮะทางซ้ายเลย วิธีการดูว่าโจทย์ให้มาเงื่อนไขนี้ลูกนะ แล้วก็เงื่อนไขนี้คือสองเงื่อนไข เราไปตรวจสอบก่อนว่ามันอยู่ quadrant ใด ตรวจสอบเฉยๆเล่นๆนะครับอยู่ quadrant ใด โดยรู้ดูว่า cos เซตาเป็นบวกก็อยู่ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่ ไซน์เป็นลบก็อยู่ quadrant ที่สามกับ quadrant ที่ สี่ มาสองอันอยู่อันไหนก็ มันจะอยู่อันนั้นก่อน ทีนี้พออยากจะหาไซน์สองเซตาเนี่ยก็นึกถึงว่าไซน์สองเซตาเกิดมาจากไซน์เซตาบวกเซตา ก็ได้หน้าตาของสูตรนี้ พอได้หน้าตาของสูตรนี้แล้วมันก็ติด cos ให้มามันก็ติดไซน์ซึ่งต้องหาไซน์ถูกไหมลูก พอหาไซน์เสร็จจะหาไซน์ก็ต้องอาศัย เอกลักษณ์ของมันที่ว่า ไซน์สองบวก cos สองเท่ากับหนึ่ง นะครับ พอเรารู้ cos เราก็จะหาค่าไซน์ได้ แต่ไซน์ที่หาได้มีสองค่าคือบวกกับลบ แต่เวลาเราเอามาตอบตอบค่าลบอันเดียวเพราะว่า ไซน์มันน้อยกว่าศูนย์ก็คือต้องติดลบนะ เพราะฉะนั้นสูตรที่เราจำตอนนี้ก็คือสูตรไซน์สองเซตาที่เราจำให้ได้ อาทวนนะลูกไซน์สองเซตาคืออะไรนะลูก สองไซน์เซตาคอสเซตา อันนี้เป็นสูตรที่เราจะต้องจำให้ได้ ต่อไปมาดู cos สองเซตา cos สองเซตาก็คิดทำนองเดียวกันคืออะไรลูก อ่า cos เซตา cos เซตา ลบ ไซน์เซตาไซน์เซตา cos เซตาก็ได้ cos สองเซตา ลบ ไซน์กำลังสองเซตา อันนี้ก็ได้เป็นสูตรที่หนึ่งที่สูตรของ cos สองเซตา เพราะ cos สองเซตาคือ cos กำลังสองลบไซน์กำลังสอง แต่จากข้อที่แล้วจากอันที่แล้วเราก็ได้ว่า cos เซตาคืออะไรก็แทนค่าไป ไซน์เซตาคืออะไรแทนค่าไปก็คือ ถูกไหมลูก เห็นไหมเราก็ได้ว่าเป็นเก้าส่วนยี่สิบห้า ลบด้วยสิบหกส่วน ยี่สิบห้า ก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูก ฮะ ลบด้วย เจ็ดส่วนยี่สิบห้า โอเคไหมครับเราก็ได้สองค่ายแล้ว ทีนี้ แต่แทนเนี่ยเราหาได้จาก แทนสองเซต้าก็คือ ไซน์สองเซต้า หารด้วยคอสสองเซต้า เพราะแทนคือไซน์ส่วนคอสใช่ไหมลูกแทนคือไซน์ส่วนคอส ถ้าตัวนี้ สองเซต้าตัวนี้ต้องสองเซต้าด้วย แต่ถ้านี้เซต้าเดียวตัวนี้ก็เซต้าเซต้า เดี๋ยวก็แทนค่าไปเลยไซน์สองเซต้าคืออะไร ไม่ไม่เราค่ารู้รู้แล้วนี่ลบยี่สิบสี่ ส่วนยี่สิบห้า คูณด้วย ยี่สิบห้าส่วนลบเจ็ด เฮ้ยลูกเพราะคอสมันคือเจ็ดส่วนยี่สิบห้า กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ คำตอบก็จะได้เป็นยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด ทีนี้ ครูจะสร้างสูตรใหม่นะครับ ครูมีคอสสองเซต้า เท่ากับอะไรลูก ที่เราทำเมื่อกี้นี้คือคอสกำลังสองเซต้าลบไซน์กำลังสองเซต้า ถ้าอยากถ้าเราอยากจะเปลี่ยนขวามือเนี่ยให้เป็นคอสล้วนๆเราก็เขียนใหม่ว่าคอสกำลังสองเซต้า ลบไซน์เราไม่ชอบใจเราอยากให้ได้เป็นคอสก็ได้หนึ่งลบ คอสกำลังสองเซต้า ทำไมไซน์สอง เท่ากับหนึ่งลบคอสสองเซต้าเพราะไซน์สองบวกคอสสองเป็นหนึ่งถูกไหมลูกก็กลับไปกลับมาได้ เพราะฉะนั้นขวามือนี่กลายเป็นอะไรลูก สองคอสกำลังสองเซต้าลบหนึ่ง เพราะคอสสองเซต้าก็คือสองคอสกำลังสองเซต้าลบหนึ่ง ถ้าเรียนใช้สูตรนี้หานักเรียนก็ไม่จำไม่จำเป็นต้องไปรู้ว่าไซน์มีค่าเท่าไหร่ นะครับเลยก็แทนค่าไปเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคอสสองเซต้าก็เท่ากับสอง คอสเซต้าโจทย์ให้มาให้ลูกเท่าไหร่ครับสามส่วนห้า ก็ได้เก้าส่วนยี่สิบห้า ลบหนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็ได้สิบแปด ส่วนยี่สิบห้าลบหนึ่ง ก็กลายเป็นลบเจ็ดส่วนยี่สิบห้า ซึ่งก็เท่ากับที่เราหาไว้ตะกี้นี้คือลบเจ็ดส่วนยี่สิบห้า แต่สูตรนี้ไม่ต้องพึ่งอะไรลูก ไม่ต้องพึ่งค่าไซน์ มันมาอัตโนมัติมันนี้เลยว่าคอสสองเซต้าคือสองคอสสองเซต้าลบหนึ่ง โอเคป่ะ แต่ cos สองเซต้ามันจะมีอยู่สามสูตรด้วยกันครูจะสร้างอีกสูตรหนึ่งครับ ผมมักจะเขียนบ่อยๆว่า cos สองเซต้าคือ cos กำลังสองเซต้า ลบไซน์กำลังสองเซต้า ตะกี้นี้ cos กำลังสองเซต้าเราคงไว้แต่คราวนี้เราจะคง เปลี่ยน cos สองให้เป็นหนึ่งลบไซน์กำลังสองบ้าง เพราะฉะนั้น cos สองเซต้าก็คือหนึ่งลบสอง ไซน์กำลังสองเซต้า นี่ก็อีกสูตรหนึ่ง ที่เป็นรูปของ ไซน์เซต้า cos สองเซต้าคืออะไรลูกทวนที่ลูก cos สองเซต้ามีอยู่สามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งคืออะไรลูก cos กำลังสองลบไซน์กำลังสอง สูตรที่สองก็คือ สอง cos สองลบหนึ่ง สูตรที่สามคือหนึ่งลบสองไซน์กำลังสอง แต่ถ้าเรียนไม่ท่องสูตรก็ได้ก็ต้องอาศัยสูตรแรกของเราเลยถูกไหมลูกแล้วค่อยเปลี่ยนเอา ไซน์สองเซต้าได้เท่ากับสองไซน์เซต้า cos เซต้ามีอยู่สูตรเดียวนะครับไซน์สองเซต้า แต่พอ cos สองเซต้ามีกี่สูตร cos สองเซต้ามีอยู่สามสูตรคืออะไรครับ cos สองเซต้าลบ ถ้าท่องได้ก็ดีถ้าท่องแล้วจำไม่ได้เนี่ยหนูจะหาค่าลำบาก ตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า ไซน์เจ็ดสิบห้าคูณ cos เจ็ดสิบห้ามีค่าเท่าไหร่คูณกันนะ วิธีการทำก็คือหนึ่งนักเรียนอาจจะจำรูปได้ ก็แทนค่าไปเลย หรือจำรูปได้ไหมลูกว่าเท่าไหร่นักเรียนอาจจะเขียนรูปมา ว่ามุม เจ็ดสิบห้าตรงนี้เท่าไหร่ลูกสิบห้า วิธีการจำครูก็คือตรงข้ามมุมใหญ่เนี่ยค่ามากก็ไปรูทสามบวกหนึ่ง ตรงข้ามมุมเล็กค่าน้อยรูทสามลบหนึ่ง อันนี้เป็นสองรูทสอง ถ้าเราจำรูปนี้ได้นักเรียนก็แทนค่าไปเลยดูที่ได้เท่าไหร่ครับ ไซน์เจ็ดสิบห้าก็คือ ข้ามฉาก การเขียนรูปทำให้เราท่องสูตรไปในตัว คูณด้วย cos cos เจ็ดสิบห้าคือชิดฉากหนูก่อนจะตอบว่าอะไรหนูตอบชิดฉากก่อนแล้วเป็น รูทสามลบหนึ่งส่วนสองรูทสอง ข้างล่างคูณกันได้เท่าไหร่ลูก ข้างล่างคูณกันได้เท่าไหร่แปดใช่ไหม รูทสองรูทสองคือสอง เป็นแปดนะ ข้างบนคูณได้เท่าไหร่ลูก สามลบหนึ่งได้สองนะได้สอง ก็ตอบหนึ่งส่วนสี่ อันนี้คือค่าของมันทำไมลูก เราจำค่าได้ แต่เราจำค่าไม่ได้เราทำไง ถ้าเราจำสูตรได้ก็ยังดีใช่ไหมลูกจำสูตรได้ก็คือ ถ้าใช้สูตรนะ สูตรของเราเนี่ยมันจะต้องมีเลขสองอยู่ถูกป่ะ สูตรเราต้องมีเลขสองอยู่ใช่ไหม เพราะสูตรเราคือสองอะไรลูก สอง sin a cos a ถ้าเรียนอยากได้เลขสองเรียนเติมสองเข้าไป แล้วข้างบนก็จะเป็นสอง sin สองเท่า ของมุมที่ให้มาก็คือ sin หนึ่งร้อยห้าสิบ สอง sin a cos a ก็คือ sin สองเท่าของมุมที่ให้มา โอเคไหมครับ ก็คือ sin หนึ่งร้อยห้าสิบ sin หนึ่งร้อยห้าสิบเท่าเท่าไหร่ลูก ตอบได้ไหมลูก sin หนึ่งร้อยห้าสิบเท่าไหร่ เออก็ มาตรงนี้เลยนะ sin หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ sin หนึ่งร้อยแปดสิบลบสามสิบ มานี่เลยมานี่เลย ไซน์ร้อยห้าสิบ ก็คือไซน์ร้อยแปดสิบลบสามสิบ แต่เราเคยทราบว่าไซน์ร้อยแปดสิบลบ a ใช่ไหมลูก อยู่แกนนอนฟังก์ชันไม่เปลี่ยน มันก็คือไซน์ a ก็คือไซน์สามสิบนั่นเอง ไซน์สามสิบไซน์ร้อยห้าสิบอยู่ด้านที่สองค่าเป็นบวก เพราะฉะนั้นไซน์สามสิบคือหนึ่งส่วนสอง อันนี้ก็ได้ว่าไซน์ร้อยห้าสิบคือหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมลูกแต่มีสองหารอยู่อีกตัวหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ จริงไหม เพราะฉะนั้นค่าของเราคำตอบของเราคือเท่ากัน แต่อันนี้ต้องออกแรงจำสูตรหน่อย อันนี้ออกแรงจำรูปนักเรียนก็ออกแรงอันไหนก็แล้วแต่ มันก็เหมือนกันนะครับ คำตอบได้เท่ากัน อ้าวรู้สึกว่าจะหมดเวลาแล้วนะนักเรียนก็ ไปท่องสูตรนะครับท่องสูตร ให้ได้เยอะๆ แล้วก็ไปทำแบบหัดบ้างนะ อ้าว